สวัสดีครับ จับตารอบทิศกับผมเชอสารมาแล้วครับ พื้นที่ของข่าวจากทั่วไทยส่งตรงจากศูนย์ข่าว ThaiPBS นะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมเป็นชาวประมงนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือประมงชนิดหนึ่ง ที่สามารถจับได้ทั้งกุ้งหอยปูปลาเกือบทุกชนิดนะครับ ทิ้งไว้เฉยๆข้ามคืนก็จับได้มากๆในคราวเดียว นี่ก็คงจะดีไม่น้อยนะครับ ผมกำลังพูดถึงลอบพับหรือว่าไอ้โง่ครับ ซึ่งจริงๆมันผิดกฎหมายประมงนะครับ แต่ที่ผ่านมายังพบการใช้โดยเฉพาะตามแนวชายฝั่งทะเลอ่าวนครศรีธรรมราช ที่สำคัญคือปฏิบัติการการเข้าจับกุมของเจ้าหน้าที่ เวลาเข้าไปพบการกระทำความผิดหลายครั้ง เจ้าหน้าที่เขาต้องเผชิญกับเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ครับ
ภาพการเผชิญหน้าระหว่างกลุ่มประมงผิดกฎหมายที่พยายามโอบล้อมเจ้าหน้าที่ประมงมักเกิดขึ้นบ่อยครั้งบริเวณหน้าอ่าวนครศรีธรรมราชรอยต่อระหว่างอำเภอปากพนังเมืองและอำเภอท่าศาลา ถูกบันทึกโดยเจ้าหน้าที่ประมงหลังพบการกระทำผิดจากการใช้เครื่องมือประมงต้องห้ามประเภททำลายล้างและหลายครั้งถึงขั้นรวมตัวทำร้ายเจ้าหน้าที่กลางทะเลจนได้รับบาดเจ็บ โดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย การเข้าตรวจยึดลอบพับหรือลอบไอ้โง่แต่ละครั้งเจ้าหน้าที่ประมงต้องสนธิกำลังกับชุดศรชลปฏิบัติงานควบคู่เพื่อความปลอดภัยและครั้งนี้ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงสามารถจะยึดลอบไอ้โง่ได้กว่า 1,000 ลูกมูลค่าซื้อขายในท้องตลาดกว่า 1 ล้านบาทเป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าการลักลอบทำประมงผิดกฎหมายมีผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับความเสี่ยง
ส่วนพวกที่กระทำผิดกฎหมายก็มีกลุ่มนายทุนแต่ผมไม่อยากจะเรียกว่านายทุนนะครับเรียกว่าผู้ประกอบการ แพต่างๆนะครับก็ต้องเห็นใจ ชาวบ้านนะครับหรือ ประมงพื้นบ้านที่ ใช้มือหรืองมหอยกุ้งหอยปูปลาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใช้เครื่องมือ ที่ถูกกฎหมายด้วยนะครับเราต้องเห็นใจต้องเพราะพวกเราก็คือพี่น้องประชาชน
เมื่อเจ้าหน้าที่พบเครื่องมือประมงผิดกฎหมายนอกจากยึดหรือทำลายแต่หากพบการกระทำผิดซึ่งหน้าเจ้าของต้องถูกดำเนินคดีแต่ใช่ว่าทางการมุ่งเดินหน้ากวาดล้างการกระทำผิดกฎหมายตามยุทธการปากพนังโมเดลเมื่อปี 2562 เพียงอย่างเดียวที่ผ่านมากรมประมงมีการสร้างโอกาสในการปรับเปลี่ยนเครื่องมือหรือการสร้างอาชีพพบ80%ยินดีให้ความร่วมมือเหลือเพียง20%ที่ยังฝ่าฝืน
ในปัจจุบันเองเนี่ย ถ้า ชาวประมงเนี่ยรวมตัวกันมาเป็นองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นเราก็มีกองทุนให้ทุกปีนะที่ผ่านมากลุ่มหนึ่งและตอนนี้ก็100,000 บาท 100,000 บาทนี้ก็กลุ่มชาวประมงเนี่ยสามารถจะเอาไปเป็นกองทุนเครื่องมือประมง หรือไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่มีประโยชน์นะ
ผลตอบแทนจากการทำประมงผิดกฎหมายในทะเลชายฝั่งยังมีมูลค่าสูงทำให้ชาวประมงหลายคนยอมที่จะเสี่ยงแลกกับผลตอบแทน ส่วนผลกระทบโดยตรงจะเกิดขึ้นกับชาวประมงพื้นบ้านวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมหรือชาวประมงพื้นบ้านที่เลือกใช้เครื่องมือประมงถูกกฎหมายได้กลายเป็นผู้ถูกกระทำ
ทำไมลอบพับที่มันผิดกฎหมายถึงยังมีขายอยู่ จริงๆ ถ้าไปดูตามพรก.การประมงปี 2558 จะระบุไว้เรื่องการห้ามครอบครองเพื่อทำประมงในแหล่งน้ำสาธารณะหรือว่าพื้นที่ทะเลเท่านั้นนะครับ ทางรองอธิบดีกรมประมงออกมาชี้แจงแบบนี้นะครับ บอกว่าเนื่องจากตามกฎหมายนะครับลอบพับเองนะครับไม่ได้ห้ามใช้จับสัตว์น้ำในบ่อเพาะเลี้ยง ก็เลยพบการจำหน่ายได้โดยทั่วไป หาซื้อได้ไม่ยากครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าจะหาซื้อมาเพื่อไว้ใช้จับสัตว์น้ำในบ่อในที่ดินของตัวเองเนี่ยคุณผู้ชมสามารถทำได้ ปัจจุบันทั้งตามร้านขายเครื่องมือประมง และแม้แต่ในโลกออนไลน์ก็เลยพบเห็นการขายลอบพับกันอย่างโจ่งแจ้ง และถามว่าคนที่ซื้อไปแล้วเอาไปใช้งานเนี่ยผิดวัตถุประสงค์ไม่เป็นไปตามกฎหมายหรือไม่ก็คงจะต้องไปดูคดีที่มีการจับกุมนะครับ อย่างปีที่แล้วเฉพาะในเขตอ่าวไทยจับกุมไปถึง 103 คดี น่าจะเป็นตัวชี้วัดได้ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับ